ไงหมูอ้วน เอะอะก็กินเอะอะก็กินนะ
พี่รู้ไหมว่าเสื้อตัวนี้ผมรักแค่ไหนอ่ะ
เปื้อนแค่เนี้ย ยังไงก็ซักออก
แล้วถ้ามันซักไม่ออกอะพี่ คือ ครบ100 ปีเขาจะทำแบบนี้สักตัวหนึ่งอะหาซื้อไม่ได้แล้วอะ คือมันเป็นเสื้อที่มีคุณค่าทางจิตใจอะเข้าใจปะ
เปื้อนแค่เนี้ย ไม่เห็นจะต้องโกรธขนาดนี้เลย ที่ตอนที่เธอเนี่ยไม่มางานแต่งของฉันอะคิดว่าฉันไม่โกรธหรอ
เสื้อผมมันไปเกี่ยวอะไรกับงานแต่งพี่ ผมไม่มาพี่ก็แต่งอยู่ดีอะ แต่ คือเสื้อผมถ้ามันซักไม่ออกผมใส่ต่อไม่ได้นะ แล้วใครรับผิดชอบอะ
ฉันรับผิดชอบเอง เดี๋ยวฉันเอาไปซักให้เองแค่นี้ยังไงก็ซักออก
แน่นะ
แน่สิ เอานี่เดี๋ยวจะถอดเสื้อทำไม
อ้าวพี่บอกพี่จะเอาเสื้อไปซักให้ผมไง
เอาอุ้ยโอ๊ย ฉันไม่ต้องถอดตอนนี้ด้วย
โหนี่กางเกงก็เลอะด้วยอ่ะ
เอ้ยนี่ไม่ต้องถอดจะถอดทำไมแล้วไม่ต้องถอด
นี่พี่รู้ได้ไงว่ากางเกงผมไม่เลอะ พี่นี่มันเลอะอยู่นะเฮ้ยหรือว่าพี่แอบมองกางเกงผม พี่นี่ป้าหื่นกามเหมือนกันนะเนี่ย
นี่
โอ้ยพี่เบาๆเจ็บ
แกล้งฉันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้แกล้งซึ่งพี่ก็เห็นว่าเสื้อผมมันเลอะจริงๆเนี่ยเห็นไหม
อ่ะ แล้วไอ้เสื้อตัวนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่เสื้อ100 ปีคณะอะไรของเธอด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่
เฮ้ย
แต่ก็ถือว่าเป็นเสื้อที่มีคุณค่าเพราะผมใส่ตอนเรียนไง
ทำไมชอบแกล้งฉันเนี่ย ฉันอายุมากกว่าเธอนะช่วยเคารพฉันหน่อยฉันเป็นพี่เธอ
โอเคโอเคโอเค ขอโทษ จริงๆจะว่าไปผมก็แค่ หาเรื่องถอดเสื้อต่อหน้าพี่เท่านั้นแหละ
แล้วจะมาถอดทำไม
อ้าว พี่จะได้เห็นไงว่า ผมเนี่ยไม่ใช่หมูอ้วนแล้ว
ถึงเธอจะไม่อ้วนเหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่ฉันก็จะเรียกเธอว่าไอ้หมูอ้วนอยู่ดีอ้วนอ้วน
อือฮึ
อ้วนหมูอ้วน
เป็นไงบ้างจัดการสำเร็จไหม
ก็เกือบจะเกิดสงครามแล้วแหละกลับแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะรีบไปไหนอะเพิ่งมาเอง
ก็ตอนแรกฉันตั้งใจว่าจะมาคุยกับเธอเพื่อให้ลืมเรื่องคุณเหลือบคุณสะสี แต่ตอนนี้ ฉันว่าฉันกลับบ้านไปคุยกับคุณนุ่มดีกว่า กลับก่อนนะ
เดี๋ยว เมื่อกี้เธอว่าอะไรนะ คุณลือกับยายสศรีทำไม
ไม่มีอะไร
ไม่มีได้ยังไง ก็เธอเพิ่งพูดเมื่อกี้นี้อะทำไม คุณลือกับยายสัตย์ศรีทำไม อย่าบอกนะว่าสองคนนั้นเขามีอะไรกัน
ไม่มี ไม่มีจริงๆ คุณลือกับคุณสาสีเขาไปดู location ที่ต่างจังหวัดด้วยกัน แต่ว่าฉันให้ลำไปด้วยนะ ลำคงไม่ปล่อยให้มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเข้าเดิมพันแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น